เมตาNews ครบสดทุกข่าว
น้ำตาล-ชลิตา โชว์ลีลาร่ายรำสุดงดงามในพิธี อธิษฐานจิตปลุกเสกกำไลมหานาคราชแก้วสารพัดนึก และพระพิฆเนศลิขิตคเณชารุ่นนะหน้าทอง เมื่อวันที่ 9 เมษายนที่ผ่านมา บริษัทยิ่งหมูยิ่งรวยจำกัด โดยบู-ลักษณ์ษิพร นพโพธิพงศ์กรรมการบริษัทผนึกดราก้อนแล ศูนย์รวมเครื่องรางแห่งแดนสยามโดยผู้บริหารหนุ่ม คุณแทมพัชระเมสยาพร เปิดตัวองค์พระพิฆเนศลิขิตคเณชารุ่นนะหน้าทอง รุ่นแรกในไทย และกำไลมหานาคราชแก้วสารพัดนึก พร้อมจัดพิธีอธิษฐานจิตปลุกเสก และพิธีขอขมากรรมถอนคำสาบานถอนคำสาปแช่ง โดยหลวงพี่น้ำฝนวัดไผ่ล้อมพระอาจารย์ชื่อดังด้านการลงนะหน้าทอง ภายในงานยังมีไฮไลท์สุดพิเศษจากน้ำตาล-ชลิตา สวนเสน่ห์ Miss Universe Thailand 2016 มาโชว์ลีลาร่ายรำอ่อนช้อยงดงามอีกด้วยค่ะ
นี่นะฮะก็เป็นงาน
ตัวครับเดี๋ยวให้
พิธีพุทธาเทวาภิเษก
พวกคณะศิษยานุศิษย์มานั่งนี้ครับ
นะฮะของ ดราก้อนแรร่วมกับบริษัทยิ่งมูยิ่งรวยนะฮะแล้วก็ลิขิตคเนชาผมวันนี้นะฮะเราก็จะมีปลุกเสกตัวกำไลพญานาคแล้วก็
ตรงนี้ครับ
พระพิฆเนศ
พระพิฆเนศนะครับผม แล้วก็ของทางคุณบู
ค่ะ
ก็จะมาขายในแพลตฟอร์มของ Dragon Rare นะครับผมซึ่งเป็นอีก
เนี่ยตรงนี้แจ๋วเลย
part หนึ่งของมังกรฟ้าครับ
ก็มีการซ้อมรำค่ะก็รู้สึกดีใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของในงานนะคะก็เราก็รู้สึกว่าเรา
พิธีขอขมากรรมนะครับ มาจุดธูปไหว้ ฝากดวงไว้กับ พญายมราช
บูชาของพญานาคอยู่แล้วแล้วพอเราได้มาบวงสรวงมาร่วมรำด้วยก็รู้สึกดีใจค่ะ
แล้วก็ไปเขียนแผ่นทอง เพื่อจะเป็นการสร้างพระ
น้องน้องน่ารักแล้วน้องก็เก่งด้วยคือจริง
15เมตรไว้ที่อำเภอจอมบึงนะครับ
ๆ แล้วเหมือนแบบมีการซ้อมรำมาก่อนหน้านี้ด้วยค่ะหนึ่งคือชื่อเสียงด้วยแล้วก็สองคือภาพลักษณ์คือน้องภาพลักษณ์ดีมาโดยตลอดเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยถ้าสมมุติเราจะมีคนมารำหน้างานให้เราสักคนหนึ่งก็จะต้องเป็นคนที่แบบมีภาพลักษณ์ที่ดี
จะเป็นสถานปฏิบัติธรรม หลวงทำงานกันเองพระสงฆ์ทำงานกันเอง ตากแดดหน้าดำทำกันเองเสียงดังฟังชัด เป็นระเบียบเรียบร้อยหมดทุกอย่างนะครับ
มีรูปร่างที่ดี
ไม่มีเจ้า
ตอนนี้สามารถสั่งจองในแพลตฟอร์มของ Dragon Rare ได้เลยนะครับผม
วันนั้นพระสงฆ์ที่วัดโยมได้เห็นนะครับว่า
www.dragonrare.co.th นะครับผมตอนนี้ฮะเรามีตัวแผ่นยันนาคาเรียกทรัพย์
ไม่ได้สร้างภาพครับทำจริงๆจังๆและทำกันเอง
นะครับท้าวเวสสุวรรณ นะฮะ กำไลพญานาค
เก้าอี้ผูกสายสิญจน์ที่โยมนั่งอยู่ก็พระสงฆ์ทำกันเองทั้งนั้นครับ
แล้วก็พระพิฆเนศ นะครับที่เตรียมจะเปิดให้เช่าบูชาผ่านแพลตฟอร์ม
4-5 ทุ่มนะครับ
นะฮะคอนเซ็ปต์ที่เราเปิดแพลตฟอร์มมาเนี่ยหนึ่งคือ
ทำเพื่อใครทำเพื่อญาติโยมทั้งนั้นนะครับ
เราอยากให้ผู้ค้าหรือให้ทุกคนที่มาสมัครใช้แพลตฟอร์มเนี่ยสามารถนำเครื่องรางแพลตฟอร์มไปขายได้
วันนั้นโยมมาวัดไผ่ล้อมครับอาตมาก็เป็นทุกอย่างเป็นเกจิ
สร้างรายได้กับตัวเองได้นะฮะแล้วใน Dragon Rare ของเราเนี่ยหนึ่งคือเราการันตีโดยพี่ปองสุพรรณ
นะครับเป็นเกเร เป็นนักเลงเป็นหมดทุกอย่างนะครับ
นะครับผมสองก็คือเรามีใบ cer ทุกชิ้น
แต่ที่สำคัญที่สุด
นะฮะสามก็คือ
backup สำคัญที่สุดก็คือความดีนะครับ
สินค้าหรือ วัตถุมงคลใน
จะเป็นพระเกจิจะเป็นนักเลง
Dragon Rare เนี่ย เรา จัดพิธีพุทธาภิเษกหรือเทวาภิเษก
จะเป็นอะไรก็แล้วแต่แต่ต้องมี
ทุกชิ้นนะฮะไม่มีผลิตแล้วมาขายแน่นอน
ผู้บัญชาการหลังสุดก็คือความดีเท่านั้นเอง
นะครับผมเราต้องผ่านพิธีตรงนี้ให้ผ่านความเข้มขลังผ่านความการันตีจาก
ถ้านักเลง อยู่กับความดี
พระเกจิอาจารย์ดังๆ
ก็เป็นนักเลงที่เป็นคนดี
นะครับผมแล้วเราหวังว่านะฮะ ตัวแพลตฟอร์ม
นะครับเพราะนั้นโยมจัดพิธีนี้เพื่อโยมทั้งนั้นนะครับไม่ใช่เพื่ออาตมานะครับ
Dragon Rare เนี่ย จะสามารถสร้างรายได้ให้คนไทยได้ นะครับสำหรับคนที่อยากสมัครมาขายในแพลตฟอร์มเนี่ยสมัครได้เลย
เมื่อเช้าก็ไปทำพิธีบวงสรวงองค์ท้าวเวสสุวรรณเนื้อตะเคียน
สมัครฟรีนะครับผมยืนยัน ID ตัวตน นะครับแล้วลองนำไปขายได้นะฮะกำไรที่เราขายได้หักต้นทุนแล้วเนี่ย
ซึ่งย้ายจาก วัดไผ่ล้อมไปตั้งที่สำนักปฏิบัติธรรมหลวงพ่อคูณที่
ส่วนหนึ่งนะฮะเรานำไปทำบุญ นะครับอย่างเช่นเนี่ยทำบุญให้กับวัดไผ่ล้อม
ตำบลลูกกุ่มอำเภอไทรโยค
แล้วก็ทำบุญให้เข้ากับโครงการพรมังกรฟ้า
เสร็จเรียบร้อยนะครับ เมื่อเช้านี้
นะฮะช่วยเหลือเด็กยากจน
วิ่งรอบเลยครับ พอบ่ายก็กลับมาที่วัดมาเคลียร์งานที่วัดต่อพระสงฆ์ทุกรูปก็ทำงานกันทุกรูปนะครับ
สุนัขสัตว์เลี้ยงนะครับ คนพิการคนตาบอด ผู้ค้าสลากอย่างเงี้ยฮะ เราจะจัดสรรเนี่ย เขาเรียกว่ามีโครงการดีๆตลอดทุกเดือนนะครับผมก็อยากจะฝากพี่ๆไว้ด้วยครับผม
เมตาNews ครบสบทุกข่าว